เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าเจ็ด สวยๆเลยกับราคามอไซค์ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง รถบ้านนะครับ รถบ้านแท้ๆมือเดียวด้วย รถบ้านมือเดียว เครื่องเกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างดีนะครับ เจ้าของเปลี่ยนเครื่องมาใหม่ลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปใช้อีกยาวๆคุ้มๆครับ เจ้าของก็ทำให้เรียบร้อย ไม่แก๊สนะครับ ไม่แก๊ส ภายในสวย เบาะไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบเลย เป็นกระจกสีชาครับ อันนี้กระจกตัวกระจกสีชาเลย มีสีนะครับที่ต้องเก็บงานที่มีตำหนิริ้วรอยครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ขี่ใช้งานกันคุ้มๆได้เลย เราขายกันตามสภาพได้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคา สามหมื่นสองพัน บาทครับ ต่อรองกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ นี่ครับเจ้าของรับประกันการโอนด้วยนะครับ โอนไม่ได้เจ้าของยินดีคืนเงิน สบายใจได้เลยครับ สบายใจหายห่วง Accord ไทยสองก้อน สามหมื่นสองพัน บาท สนใจก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ